บัดนี้วันที่ สอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายกิตติศักดิ์ โพธมาศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อันตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สาเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคะเค ตลุวนาคาหะเนเคหะวัตุมหิเหเต ภูมาจยันตุเทวชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา